วันนี้เราจะมาวาดรูปหมากำลังวิ่งกันนะคะ เราก็จะเตรียมสี เทียนนะคะ วันนี้ใช้สีเทียน หรือว่าใช้สีชอล์กก็ได้ค่ะ สีชอล์กหรือว่าดินสอสีก็ได้ วันนี้เราจะมาลองสีเทียนกัน เราจะเริ่มด้วยการวาด หัวของน้องหมานะคะ จะวาดเป็น กลมๆลีๆคล้ายๆรูปไข่นะคะ ก็จะ ขีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนหนาพอแล้วก็ หยักขอบๆหน่อยนึง สังเกตว่าเจ้าหมานี่จะมีขนปุกปุยนะคะ แล้วก็ขีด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  พอได้แล้ว ต่อมาจะเป็นลำตัวนะคะ ก็เราจะวาดส่วนที่เป็น ก้นแล้วก็โค้งลงมาด้านหน้า คล้ายๆมะม่วงค่ะ แล้วก็ระบายสีนะคะ ระบายสี แล้วก็ระบายขอบ ทำขนให้เป็นปุกปุย ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำขาด้านหน้ากัน แล้วก็ขีดต่อลงมาเลยค่ะ แล้วก็ขาอีกข้างนึงอยู่ไกลหน่อยก็จะสั้นกว่าและดูเล็กกว่านิดนึงนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็น ขาด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะขีดออกมาเป็นเหมือนกับ เป็นตรงขาพับของเขานะคะ ตรงข้อ เราก็จะขีดลงมาให้เหมือนกับ เฉียงไปด้านหลังหน่อยให้ดูเป็นน้องหมากำลังวิ่ง ค่ะ อีกด้านนึงก็จะเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะดูเล็กกว่าแล้วก็สั้นกว่าหน่อย เพราะว่าอยู่ ไกลหน่อยนะคะ ก็อันนี้เป็นหางนะคะ ปุกปุย ก็จะเห็นน้องหมาชัดเจนแล้ว ต่อมา เราก็จะมาเพิ่ม หูนะคะ หมาน้อยตัวนี้ หูสีน้ำตาลหน่อยนึง ดูเข้มหน่อยจะดูน่ารัก แล้วก็ มีปลอกคอด้วย ปลอกคอสีแดง หมาน้อยตัวนี้มีเจ้าของแล้ว มีปลอกคอสีแดงนะคะ แล้วเราก็จะมา ทำตา แล้วก็จมูก แล้วก็ปากนะคะ กำลังยิ้มน่ารักเชียว โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะคะ แต่จะเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงตรงรายละเอียดต่างๆ เราคิดว่าเติมเข้าไปแล้วมันจะสวย จะน่ารักขึ้นนะคะ แล้วก็ขีดๆไปเลย แล้วเราก็เพิ่ม หญ้าด้านล่างนะคะให้เจ้าหมาอีกหน่อยนึง อยากด้วยสีเขียว ก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติ เย้เรียบร้อยแล้วค่ะหมาน้อยกำลังวิ่ง แล้วเรามาติดตามกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าพี่จะพาวาดอะไร